ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านกันเช่นเดิมนะคะ กับว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เย็นวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ค่ะ 0804141669 นะคะ แล้วก็ 0850876581 ค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ ของจังหวัดอุดรธานีนะคะ ร้านของเราอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะคะ คันแรกนี้เป็นตัวคูโบต้า L3608DT ค่ะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนให้นะคะ รถคันนี้สวยๆเลยค่ะ เก็บสีเพื่อความสวยงามนะคะ ระบบเครื่องคลัตช์ปกติตัวเดิมค่ะ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ 259,000 บาทค่ะ ยางสวย4เส้นเล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบนะคะ ตัวนี้ค่ะ B2140S ติดจองจะไปด่านขุนทดศุกร์นี้นะคะ ตัวนี้สวยๆเลยค่ะ รถที่ว่างอีกคันนึงค่ะ เป็น B2140S นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 65 ค่ะ ตัวเปล่านะคะ ตัวเปล่าปี 65 145 ชั่วโมงค่ะ อยู่ที่ 169,000 บาทค่ะ L3608 คันนี้ก็ 259,000 บาทนะคะ หน้าหลังค่ะ แล้วก็มาที่หน้าร้านนะคะ คันนี้เป็นคูโบต้า L5018DT จดทะเบียนปี 60 ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนใหม่ ตราเพชรให้เป็นใบ 22 นิ้ว 5 ใบนะคะ ตัวนี้ 399,000 บาทค่ะ 399,000 บาท เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เป็นงานเก็บสีค่ะ 399,000 บาทนะคะ เดี๋ยวสำหรับท่านไหนที่อยากรู้ชั่วโมง คันนี้ 2,136 ชั่วโมงการทำงานนะคะ ถัดมาค่ะเป็น L5018 SP ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 66 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็ให้ผานพวนใหม่ตาเพชรใบ 24 นะคะ ตัวนี้ปี 66 539,000 บาท 1,560 ชั่วโมงค่ะ พวกนี้สีเดิมทั้งคันนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ยางหน้ายางหลังตามเดิมโรงงานเลยนะคะ ปี 66 1,500 ชั่วโมง 39,000 บาทค่ะ 50 อีกคันหนึ่งค่ะ เป็นตัว SP ปี 64 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนตราช้างนะคะ DH 24 6F มาให้ค่ะ ตัวนี้ก็สีเดิมทั้งคันนะคะ สีเดิมทั้งคัน ตัวนี้ 1,200 ชั่วโมงใส่ยางหน้าให้ใหม่ ตัวเดิมมันเป็นแตกลายงามานะคะ ตัวนี้ 499,000 บาทค่ะ 499,000 บาทค่ะ 4018 ค่ะ L4018 ตัว SP ปี 65 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน ดูแค่ใบเกตนี้กินขาดเลยนะคะ 500 กว่าชั่วโมงค่ะ แล้วก็ผานพวนสวยเดิมทั้งคันน็อตไม่เคยขยับ สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้ 449,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ 4018 SP ปี 65 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวน ตัวนี้ก็สวยเดิมทั้งคันตรงตามรุ่นตามสเปคเลยนะคะ 439,000 บาท แต่ว่าใช้งานเยอะกว่าคันนี้ ตัวนี้อยู่ที่ 900 ชั่วโมงค่ะ L4018 SP เป็นรถตักปี 66 ตัวรถชุดตักถังถ่วงค่ะ ตัวนี้ 469,000 บาท 200 กว่าชั่วโมงเองนะคะ ปีใหม่ๆด้วยค่ะ 40 คันสุดท้ายเป็นตัว SP แต่ว่าเป็น SP ปี 63 ตัวเริ่มต้นนะคะ เป็น SP แต่ว่าเป็นปีแรกของการผลิตตัว SP อ่ะพูดง่ายๆ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ ยางหน้าแม่ค้าใส่ให้ใหม่ยางหลังตามเดิม 80% เก็บสีสันภายนอกเพื่อความสวยงาม เครื่องคลัตช์เดิมภายในห้องเครื่องก็ไม่ได้แตะเรื่องสีนะคะ พวกเสาโครงต่างๆ 389,000 บาทค่ะสำหรับ 4018 SP ปี 63 2,174 ชั่วโมงนะคะสำหรับตัว 40 SP ปี 63 ถัดมาค่ะ L3218 SP ปี 64 ตัวนี้ 800 กว่าชั่วโมง ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนดูใบเกตหน้านะคะ ใช้งานมาน้อยๆค่ะ ตัวนี้ 329,000 บาทสีเดิมทั้งคันนะคะ ตัวนี้ L4018 คันนี้เป็นตัว DI ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนมาให้นะคะ เก็บสีสันเพื่อความสวยงามค่ะ ตัวนี้ 269,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 269,000 บาทค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็น 4508 ตัว DT ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนนะคะ 259,000 บาทค่ะ เก็บสีสันเพื่อความสวยงามค่ะ L3608 SP ปี 57 ตัวรถชุดใบดันแบบคันโค้งค่ะ แล้วก็มีผานพวนค่ะ ยางใหม่4เส้นค่ะ ตัวนี้ก็เก็บสีสันเพื่อความสวยงามนะคะ 269,000 บาทค่ะ MU 4902 ค่ะ ปี 64 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนให้ตัวรถสวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ 85 ชั่วโมงการทำงานค่ะ ปี 64 559,000 บาทค่ะ 559,000 บาทค่ะ ยันมาค่ะ ยันมา YM357A ปี 65 นะคะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนนะคะ สวยเดิมทั้งคันเลยค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 399,000 บาทค่ะ ยันมา EF 514T ค่ะ ปี 64 ตัวรถผานดันดิน แล้วก็ให้โรตารี่มานะคะ สวยๆ เดิมๆเลยค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ยันมา EF 393T นะคะ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ ปี 62 ยางใหม่ 4 เส้นค่ะ 259,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงผานพวนของ DCK โครงยาว 1 เมตร 85 เซน ใบ 24 19,500 ค่ะ ใบ 22 อยู่ที่ 18,500 นะคะ ค่ะ ริปเปอร์ค่ะ ริปเปอร์ 4 ขายาว 2 เมตรอยู่ที่ 20,000 กับอีก 900 ค่ะ ผานพวนใหม่ตาเพชรใบ 22 31,500 ค่ะ ใบ 24 28,000 เอ้ย 38,500 นะคะ 5 ใบค่ะ ขุดมัน 11,900 นะคะสำหรับตัว DCK ใบผาน 22 นิ้วค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงของบริษัทโชคชัย CAM สินค้าใหม่นะคะ 1 เมตร 65 อยู่ที่ 48,000 ใส่ 32 34 36 40 1 เมตร 85 อยู่ที่ 55,000 ใส่ 45 47 50 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวตัดหญ้าของตราเพชรนะคะ เป็นสินค้าใหม่ 1 เมตรอยู่ที่ 23,000 เมตร 20 อยู่ที่ 25,000 เมตร 40 อยู่ที่ 27,000 ค่ะ โรตารี่ Y 2000 RH นะคะ เป็นตัวนี้เป็นของยันมาเนาะ มันน่าจะเป็นเมตร 90ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 48,000 บาทค่ะ ผาน3ติดจองจากนครสวรรค์เมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ KHL ค่ะ ผาน3สวยๆเลยนะคะ KHL ค่ะ โรตารี่ของมือ2 RX 193F ค่ะ ใส่พวกคูโบต้า MU 49หรือว่า MU 55นะคะสำหรับตัว RX 193F ตัวนี้อยู่ที่ 55,000 บาทสวยๆเลยค่ะ ฟันเต็มๆเลยนะคะ ฟอร์ด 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 ฟอร์ดเข้ามาใหม่นะคะฟอร์ดเข้ามาใหม่ค่ะ เดี๋ยวรอฟังราคาอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาไปรีวิวลงช่องให้อีกทีหนึ่งค่ะสำหรับการทำงานเป็นคลิปแยกเนาะค่ะ L5018 คัน 459,000 บาทก็มีลูกค้าจากท่าคันโทมาจองไว้เมื่อวันก่อนนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ เครื่องปลูกมันค่ะ ใส่รถไถคูโบต้า 4745 50 แรงค่ะ อยู่ที่ 49,000 บาทค่ะ เป็น CP 100F นะคะ ตัวนี้ 49,000 บาทค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วง และก็รถไถมือสองร้านของเราค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 0804141669 0850876581 ค่ะ